จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้วิชาหิเศรษฐาความรู้เป็นสิ่งสูงสุด
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูลูกเสือดาวหิมะแสนน่ารักครับที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเฉียดตายได้อย่างน่าทึ่งหลังจากเข้ารับการรักษาครับที่สวนสัตว์ในมณฑลชิงไห่ของจีนครับ
โดยเรื่องราวความเข้มแข็งของลูกเสือดาวหิมะตัวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์นะคะดึงดูดความสนใจจากชาวเน็ตทั่วประเทศจีนอย่างมากลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ